สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมีนาฬิกาใหม่มาสองเรือนนะครับ จะมาให้ดูกันนะครับ เป็นยี่ห้อ LUMINOX นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะขายดีในประเทศไทยนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าขายดีเนี่ย ย่อมจะมีของก๊อปออกมานะครับ ซึ่งสองเรือนเนี่ยนะครับ ดูออกไหมครับว่าเป็นของแท้หรือเป็นของก๊อป ดูได้จากตรงไหนครับ เข็มหรือเปล่านะครับ เม็ดมะยมไหม หรือว่าเป็นฝาหลัง หรือว่าจะเป็นแท่งแก๊สที่อยู่ด้านในครับ ซึ่งแน่นอนละครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์หรือว่าได้สัมผัสกับนาฬิกาตัวแท้มาบ่อยๆเนี่ย อันนี้ก็จะสามารถดูง่ายแล้วก็ฟันธงได้เป็นของแท้หรือว่าของก๊อป แต่ถ้ากรณีที่ว่าเป็นคนที่ว่าเป็นมือใหม่นะครับ นะฮะ มือใหม่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยดูยากมากครับ มันจะดูเนียนตาไปหมดเลยครับ จุดจุดเดียวฮะที่จะสามารถรู้ได้เลยว่า เป็นของก๊อปแน่นอนครับ จากตรงไหนครับ นี่ไงครับ เครื่องครับ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมักจะนิยมใช้กับ LUMINOX ที่เป็นตัวก๊อปนะครับ ตัวก๊อปงานเกรด เอ ประมาณพวกนี้แหละครับ นะฮะ ถ้าเปิดเครื่องดูแล้วเครื่องดำ ฟันธงแน่นอนก๊อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน LUMINOX ที่เป็นตัวแท้นะครับ ตัวแท้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ว่ามันจะมีลักษณะเครื่องหรือว่าจุดเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับ